เฮ้ยไม่รักปูไว้ให้เราหกโหมาดีกว่า พอดีเดี๋ยวมาทำนี่รอดีกว่า เอ่อไฟต้องใช้สองโอ้ยต้องใช้สองสองชุดเลยนี่หว่า โอ้
เปิดเลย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 จากเรนบัว
ท่านประเมินพลังของเกลือต่ำไป ฮะ เปิดเปิดเลยเปิดเลย <laughs> จากเล่นบัว อ่าถือว่าโดเนทให้จะเท่าไหร่ก็ถือว่าโดเนท เรา ทำเพื่อคนดูได้อยู่แล้วครับ ต่อให้เราต้องเจ็บช้ำปางตาย ฉันก็จะทำ โดดน้ำตายแม่งเลยไป รัดกูก็ไม่มา แต่วันเนี้ยอยากจะรู้จริงๆ เฮ้ยไม่ตายว่ะ ไป อ้า เชี่ยเอาแล้วเอาแล้วกูเอาแล้ว อ่าอะไรวะ อะไรวะตื่นเต้น moment in live stream ว้าว ว้าวได้เลย อ่าขอบคุณเรนโบว์มากเลยนะฮะ เจ็บคอเลย ในที่สุด ไม่คิดไม่ฝัน การกดครั้งแรกของเรานั้น มาเฉย <laughs> แถมแถมแถม <laughs> โอ้เสียงหาย
ไม่น่าบอกให้เปิดเลยเย
อ้าว <laughs> อะไรคือไม่ได้บอกให้เปิดเลยเยี่ยม ยินดีขอบคุณมากเลยนะฮะ <coughs> เหลือเก้าหมื่น ลมเสีย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับดอนเนตนะฮะ